นี่หลวงพ่อทันใจครับ สวยงามมากเลยน่าศรัทธา ผู้ใดอยากได้ยังไงอธิษฐานนำเพิ่นเอาเด้อ
สาธุ อ่ะมาตั้งกล้อง
ให้ลูกหลาน
โอ้มีหมอกด้วยมีหมอกด้วย
เศร้า เศร้าเจ็บเศร้าจนครับ
หมอกด้วยโอ้ไอ
ให้หมอ
ว่าไงลูก
หมอกเลยเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อืม
ผมถ่ายคลิปอยู่
เออไปเอาเลยแม่ฝากน้าหยองไว้ให้แล้วเออแม่ฝากน้าหยองไว้ให้แล้ว
อู้สวยงามมากจริงเลย
อืม
จ้า
ดูสิ ป้าเทือกเขานะ
ครับครับ
เป็นแต่มีหน่อไม้เยอะเนาะ
อืม หนอหวกหนอหวก
อ๋อแสดงไม่ต้องกลับใช่ไหมวันนี้เออได้
หน่อไม้ไล่คักๆนี่เหรอ
นอไรนอไร
บอกคุณ
โอ้สวยงาม นี่แหละทีมงานเดอะชลา เดอะชลาพาเที่ยวทริปนี้บุญล้วนๆครับ
ครับแม่มาวัดวันนี้
ไม่ค่อยมีบาปหรอก โอ้ดูดิเดี๋ยวผมไป
โอ้สวยงาม
เก็บบรรยากาศนี่กัน อู้
ทำดีๆแบบสวย
เพื่อนๆท่านไหนที่ผ่านมาอุดรธานีนะครับอันนี้มันขึ้นอำเภออะไรฮะ
น้องแสง
อำเภอหนองแสงค่ะ
อำเภอหนองแสงนะครับมา แวะกราบหลวงพ่อทันใจแล้วก็มาทำบุญ ครบเลยมาที่นี่ที่เดียวจบข่าวเลย
เป็นไปทางนั้นนะปะ มันก็ได้ใส่ครับ
ขอท่าเลยปะ
ก็ได้ถอดก็ต้องถอดแล้ว
เป็นตะมือเนาะ ระวังด้วยเพื่อน
ดีได้เป็นสไลเดอร์ แล้วบอกมือกับว่าเจ็บว่ามันติ
<laughs> มือก็บ่เจ็บเจ็บก็บ่ตายตายก็ได้ขึ้นสวรรค์ที่แนวดีๆ
สวยงาม
โอ้
เห็นไหมเห็นภาพวิวไหม
โหก็สุดยอดแล้วเนาะ
ไม่เต็มไหมเนี่ย
เต็มแล้วเนาะ ไม่เต็มได้ไง
ตั้งกล้องนี้ละ
ขึ้นบันไดนี่เลยตั้งกล้องเลยตั้งกล้องเลย
ปิดมันหลายนาทีด้วยนะ
สอง